เอาพี่
จรวด
นั่นไงเออจากทางโค้งสวยอันนี้ที่เราวางนะพี่อย่าไปโดนเองนะ
แม่งไดนาไมต์วางไว้ก่อน
ว่าและ
ออก
โอ้โห
ยังไปโดนเองอีกของเราเองโดนเอง
ของ เราเองอะเนี่ย ตั้งแต่รอบก่อนอะ งอ
มาแล้วมาอีกแล้วนะครับผม
มาแล้ว วันนี้เรามาต้องใส่หน้ากากกันนะครับพี่เดช
ช่วงนี้นะครับผม social distancing แล้วก็ ใส่หน้ากากนะครับผมเป็นอะไรที่ บังคับแล้ว
สองคนก็ต้องใส่
ต้องใส่ครับผม
เสียงเกมอย่างเราเกมอะไรเนี่ยพี่
มา อันนี้ชื่อเกมCrash Team Racing
อ้าว นี่มัน Crash Bandicoot ใช่ป่ะ
ตัวละครใกล้ๆครับ
ตัวเดียวเลยพี่
ตัวเดียวกันนะนี่ไงแต่มันตัวละครตัวอื่นที่มันไม่ได้มีอยู่ในนั้นก็มี
อ๋อ
แต่เป็นเกม
วันนี้เรามาซิ่งกันอีกรอบ
ซิ่งกันอีกรอบเป็นเกมคล้ายๆโชโคโบะแหละ น่าจะนะ
นี่ไง
ไม่
มาแล้ว
มาแล้ว
ไป
อะไรดี
ชื่อเกม Crash Team Racing
Racing นะครับผม เป็นอะไรอะ Pattern ปึ๊บไม่ใช่
ไม่ใช่ โอเคพี่
Arcade
ครับดิ
ครับไป
วัน
One Player พอ
อ้าว
ไม่มี Hard ให้เล่น
เฮ้ย easy ให้ชนะก่อนพี่
เยด้า <laughs> Easy ธรรมดาไป
เฮ้ยดูตัวละครก่อนนี่ไงพี่ชื่อ Crash
Crash Bandicoot
Bandicoot
อันนี้อะไร
เฮ้ยไอ้นี่ตัวร้ายพี่
อะไร
ด็อกเตอร์นีโอ
Neo Cortex Tiny Tiger
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ดีว่ะ นี่น้องมันวะเนี่ย
เฮ้ยเนาะน่าจะใช่
โคโค่
โพล่า
ฟูร่า
โพล่า
โพล่า
อะไรเนี่ยดิงโกไดอ่ะดิงโกเดล
ไม่รู้พี่เฮ้ยนี่โหยนี่แม่งเฟี้ยวอ่ะ
อะไรดี
นึกว่าไซบอร์ก
อะไรพระเอก
เอานางเอกเรื่องเลยเหรอพี่ ไม่รู้อ่ะ
นางเอกนะ
ผู้หญิงไปก่อน เอาคริสตันมาคริสตัน
ไป
ไม่รู้ไอซันครับคริสตันครับ
แล้วถ้วยแก้วอีกแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจมันมี
เลย
skill เหมือนโชโคโบะหรือเปล่า
น่ะ
ลอง
มาครบเลยพี่ แปดคัน เอาหน่อยเอาหน่อย
หาแล้ว
อันนี้คืออะไรออกตัวหูไอ้นั่นพระเอกวะน่ะ
น่าจะใช่ เฮ้ยมีกล่องเหมือนกันเว้ย
เฮ้ย ไม่พี่ต้องเก็บของด้วยเว้ย
อ๋อต้องคอยเก็บของ
พี่ขับช้าจังอะ
เฮ้ย
ไป ไป
เออ
เก็บโอ้โหไอ้สองอันกลางไม่เอาอ่ะพี่น้อง
โอ้ไม่ทัน
พี่รถพี่ช้าป่ะเนี่ย
เออมันได้แค่นี้อ่ะไม่เป็นไรช้าเราก็ชนะได้เดี๋ยวดู กี่รอบเนี่ย3 รอบใช่ไหม
เดี๋ยวอยู่ที่สามพี่อ๋อมันต้อง drift พี่มันต้องแบบเห็นป่ะเมื่อกี้
นี่
มันต้องแบบตอนเลี้ยวให้ drift อ่ะพี่
อ่า
ไหนพี่ลองเลี้ยว drift ดิ ไม่ใช่
นี่
ไม่ใช่พี่เออแบบนั้นอ่ะแบบนั้นอ่ะ
นี่
มันต้องกระโดดแล้ว drift พี่ตอนทางโค้งอ่ะ
กดกระโดดตรงไหนวะ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้พี่ทำอยู่อ่ะ
อันนี้กดสี่เหลี่ยมเบรกงี้ อ๋อโอเคโอเค
เออนั้นอ่ะพี่แต่ต้องตอนเลี้ยวพี่ไม่ใช่มากดเล่น
เอามา
เนี่ยเพิ่ม boost ก่อน
ไอ้เนี่ย
ไป ของ
ของได้อะไรวะไม่รู้เหมือนกัน
บาเรีย
อ๋อ
เนี่ยตรงนี้ต้องกระโดดพี่เห็นป่ะมันกระโดด drift อะ
เนี่ยเนี่ยนะ
เออแบบนั้นอ่ะมันจะเร็วขึ้นเปล่า
ต้องลองดู ปึ๊บอ๋อได้อะไรได้อะไร
ทีสี่แล้วพี่ เอ้ยจะโดดยิง
ยิงแม่งไง
เออ
นี่ดิฟ
เห็นป่ะมันเดียวแล้วมันเร็วพี่
เออ แต่กระโดดไม่รู้ตัวไหนวะอุ้ย
อ้าวโอ้โห
เออโอ้ย เอาใหม่ เอาเว้ยเอาเว้ยจรวดอีกที
ไป เออเนี่ยเน้นๆตามไปยิง
ไม่เลย
โอ้ยโอ้ยมันขวาง
ขวางจังขวางจัง
โอ้โหทางซ้ายโล่งๆไม่เอาพี่น้องเดี๋ยวดิพี่
ไม่ได้
ไป
มันไม่มีแบบโอ้โห
โหไม่เป็นไรพี่ที่สามอยู่
ที่สี่แล้วเนี่ย
ไป
รอบสุดท้ายแล้วด้วย
หรือว่ารถนางเอกมันช้าวะพี่
เออเป็นไปได้
มันอาจจะ เอออะไรวะเนี่ย
บาเลียเหรอ
เออ
ที่สองโอ้ย
โอ้ ยังโอเคยังโอเค
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อมันคือเหมือนเกมเก็บของซะส่วนใหญ่พี่ผมว่านะเพราะว่าของมันเห็นป่ะมีบาเรียเพิ่ม
อืมใช่
speed อะไรพวกเนี้ยเหมือนแกล้งกันอะ
ใช่
เกม
คล้ายๆโชโกโบะหน่อยๆเนาะ
แต่โชโกโบะในตัวมันเร็วระดับหนึ่งนะ
แล้วมันก็มี skill เหมือน ulti ของมันในตัวใช่ไหมอันนี้ไม่มี
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือของล้วนเลย
อืม หนามต่อไป
อันนี้เอาที่สองอยู่นะ
ที่สองอยู่
ต้องหนึ่งนะพี่ไม่งั้นเดี๋ยวแพ้นะ
โอ้มาลองดู
ต้องเร่งเครื่องพี่ เออเอาขึ้นนำว่ะพี่
มาแล้วมาแล้ว
เลี้ยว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 
โอ้โห
เนี่ยนั่นโอ้โหไม่ได้เลย
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ยังไม่คุ้นแมปยังไม่คุ้นแมป
ซ้ายซ้ายซ้ายเด้อแบบนั้นนะพี่ ไหนเอากองนึงกองนึงเออเอาหายเอา
เอาบันไลแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ยยา เฮ้ยพี่อย่าไปโดน
ยา
ไป ได้ไงถึงบูธ
โอ้โหโคตรยาก
โหพี่เลี้ยวดีๆหน่อยดิโอ้โหใครแกล้งวะเนี่ย
มาจรวดทีนี้
เอาไอ้วงกบเอ้ยเฮ้ยสามอันพี่ อะไรไม่รู้อะแต่ยิงได้สามอะ ยิง จุ่ม นี่ไงยิงยิง
นี่
ที่5แล้วพี่เอ้ยหือ หลบชิวเฉียด เอาพี่
จรวด
นั่นไงเออจากทางโค้งสวย
แม่งไดนาไมต์วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน
ไปไป สวยพี่โอ้โหไอเหลี่ยมนี้พี่อย่าไปเข้าพี่
เออนะเหลี่ยมนี้ตลอดเลย
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้ที่มันหมุนเร็วๆอ่ะพี่เออไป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  ไปบูทไป
โอ้โห
เฮ้ยอ๋อมันโดนไม่เป็นไรด้วยพี่ตรงกลมอ่ะ
นี่นี่ฮะ
อะไรอ่ะสายฟ้าโอ้ย
ไม่รู้ปล่อยลูกไฟไป
ยังโหดอ่ะพี่
เถื่อนเถื่อนโอ้โหไม่ได้
โอ้โหไปไปไปเขาบูทเขาบูท
เอาไว้รอบสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยใครยิงวะ
ยังได้อยู่ปะ
เอาพี่ไป
รอบสุดท้าย
นี่ไงเก็บของให้ได้พี่เก็บของให้ได้
อ
เอ้ยได้ได้
ืม
อันนี้ที่เราวางนะพี่อย่าไปโดนเองนะ ว่าและยิงมันพี่ก่อนพี่
ยิงไม่ออก
โอ้โหของ
ยิงไปโดนเองอีกของเราเองโดนเอง
เราเองอะเนี่ย ตั้งแต่รอบก่อนอะ เฮ้ยนี่ไงพี่ได้ระเบิดแล้ว
นี่
อ๋อถ้าพี่เก็บไอ้นั่นได้10 อันของที่เก็บมันจะเป็นแบบอัปเกรดพี่
อ๋อเหรอ
เนี่ยพี่ลองเก็บดิ
โอ้โหโอ้
โอ้
โห
โห เนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นสีทองทองพี่
อ่า เอาเว้ย
เอาปุ๊บปะดำปุ๊บปะดำ พี่เร็ว5เอ้ยเอ้ย ที่2โอ้ย
โอ้โหยังรอดอยู่เว้ย ยังไปที่สองอยู่
<laughs> คือถ้ามันได้ไอ้ผลไม้10 อันอะพี่ของที่เก็บมันจะเป็นแบบ
ของที่เก็บมันจะ double อะไรเงี้ยเหรอเหมือน boost
มันเหมือนแบบอัปเกรดตัวมันอะพี่
อ๋อ
แต่ถ้าพี่ชนหรืออะไรโดนไอ้ผลไม้ก็ล้นนะ
เอาเว้ย อ๋อเข้าใจแล้วงั้นต้องไล่เก็บผลไม้ไปด้วย
ใช่ใช่ใช่
เอาเว้ยสนาม
เอาที่เท่าไหร่เราได้ 6 แต้มอีกแล้วพี่
ที่สาม ใช่ โหเป็นที่สามแล้วว่ะ
โอ้โหแสดงว่า
ใช่ป่าวะ
ไม่เป็นไรพี่
ใช่ป่ะเนี่ย
นี่เราอยู่ที่เท่าไหร่อะ2อยู่
สองอยู่ เหมือนพระเอกนำโล่เลย
โหพระเอก
โอ้โห
ตัวนั้นอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ไป เออสวยพี่ เออ ของตุ้ง อันนี้ยาพี่ เนี่ยพี่ต้องไล่เก็บอันนี้ด้วย
ไป
7แล้วพี่ได้7 อันละ
อือ
สวย เอ้ยได้บูทพี่อย่าตกข้างล่างนะ โอ้โหใครวางวะน่ะวางโคตรสวยเลยนะ
โอ้โห อืม
วางตรงทางโค้ง
วางแม่งโค้งได้สวยมากเลย
โอเคสวย บูท
อ
นั่นืนะพี่บูทบอล
ม
เออ โอ้โหเชี่ยโคตรยาก
โอ้โห
โอเค เฮ้ยได้อีกทีพี่บุ๊บเหรอ เออไอชนได้พี่ ชนแม่งชนแม่งให้หมด ชนเอ
ไม่
อ อันนี้เก็บพี่เก็บโอ้ย
เดี๋ยวจะชนมันจะไล่ชนมัน
วางพี่วาง เออ ถ้าเมื่อกี้พี่เก็บพี่ได้10เลยนะ
เอออ๋อ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยพี่โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห พี่ไปหลบไอ้นั่นอยู่พอดีเลย
วางเอาคืน
คือแล้วเดี๋ยววางมาโดนเองฮาเลย
เฮ้ยพี่โอ้โห
โอ้ยงานเข้า
โอ้โห
อะไรกันเนี่ย
โอ้โห ต้องเร็วหน่อยแล้วพี่ เออไป ไปชน วาง ต้องพลิกเกมด้วยนั่นแหละพี่ที่เก็บได้บอล10
โอ้
ลูกอ่ะ
ต้องอย่างนั้นแล้ว
นั่นน่ะอันนั้นน่ะต้องได้พี่
โอ้
เออเนี่ย10แล้วพี่เห็นป่ะ เป็นบาเรียกดบาเรียกดบาเรียกดบาเรีย
โอ้
โอ
อ๋อเป็นบาเรียเหรอ
้ใช่พี่
อ๋อ เราก็นึกว่าอะไรไม่ทัน
เห็นป่ะเหลือ9แล้วไม่ได้แล้ว
หาที่เก็บหาที่เก็บนี่อันนี้
ยิง เฮ้ย
อ๋อนั่นไม่ใช่บาเรีย
ไป มันเป็นบาเรียยิงได้ด้วยพี่
อ๋อเพิ่งรู้
โดนของตัวเองทั้งนั้นเลยเนี่ย
โดนของตัวเองทั้งนั้นนะวางไว้
บูทเขาบูท
ไปแล้ว
ยิงยิงยิง เออ เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ย โอ้โห
ที่ห้า เจ็บปวด
โหพี่ดูพระเอกดิ
โอ้พระเอกแม่งหนึ่งตลอดเลยอะ
โอ้โห แดงรถมันแรงเหรอพี่
เออมีสิทธิ์มีสิทธิ์
หนังสุดท้ายแล้วนะ
สนามสุดท้ายแล้วยากเลย
1 ใน 3ติด top three ไปก่อน
ตอบทับทีไปก่อนนะ
เอาพี่อันนี้ก็อยู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แต่มันไม่บอกว่ะ
พี่โดนของตัวเองบ่อยอ่ะ
เออวางไว้ให้ตัวเองชัดๆเลยทางโค้ง แม่งเออ
<laughs> ที่5แล้วพี่เอา top 3นะ
อ่ะ
ไป เอาเว้ยเอาเว้ย เก็บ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  โอ้โห ไข่ตัดหน้าวะ โอ้ย
โอ้โห
อ้าวเราวิ่งข้างล่างนั่นน่ะไปพี่ตกมาคนตกมาเยอะ
ไปไงต่อ โอ้
ต้องวิ่งขอบพี่เออไปโดดน้ำ พี่บวยแล้วเนี่ยพี่
เออทำไมมันบ๊วยได้โอ้โห
อ่ะโอ้โห
ตกอันนั้นทีเดียวบ๊วยเลยวะ
ไปไปไปเนี่ยมันก็อยู่กับพี่นี่แหละตรงเนี้ย
เหี้ยด่านนี้แม่งโหดว่ะ
เออ นั่นแหละ เข้าบูธ
โหไป
อะไรวะเนี่ยทางซ้ายพี่ ทางซ้ายเออนี่
แล้วก็นึกว่าเข้าทางขวา
ยิงก่อนยิงก่อน ถ่วงเวลาถ่วงเวลามันเออนั่นแหละแซง อุ๊ยบังมันบัง เอาเว้ยต้องได้ของดีๆอ่ะ เอาบุบเลยเหรอชนชนชน นี่ไง เอาเว้ยที่6แล้วพี่ นี่มันอยู่ข้างหน้าหมดแล้ว ไปไปไป ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ไม่เป็นไรเกาะกลุ่มไว้ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่พ้นทักทีเลยว่ะ
ไม่
แปลกว่ะ
เป็นไรพี่วิ่งข้างล่างก็ได้
เออ
มันก็วิ่งข้างล่างหลายตัวพี่ อย่าวิ่งชนน้ำพี่ เออ เนี่ยวิ่งแบบนี้ไปก็ได้พี่เอียงเอียงเอียง โอ้โหไอ้พระเอกมันยิงใหญ่เลยว่ะพี่
ไม่ยิง เฮ้ ย
เฮ้ย
ไม่รู้จะหลบทางไหน แบนอยู่แบนอยู่แต่ยังวิ่งได้
ไอ้อ่ะของพี่ไปซ้ายซ้ายนะ เออ เอายิงพระเอกดิ เออเอาที่3เว้ย
เออ มาแล้วเว้ย
พี่ต้องยิงให้หมดพี่ไม่งั้นเก็บของโอ้ยโอ้ยโคตรแม่นไอ้เอ้า
ไม่โดน
เอาไอ้ที่3อยู่พี่ อันนี้ไม่ใช่กล่องแล้วพี่ไปเก็บนะ
รอบสุดท้ายเว้ย
ไปไป ไปไปไป เก็บของเก็บของเออเราไปทางซ้ายบ้างเดี๋ยวพี่ เผื่ออะไรดีขึ้น ยังไง
อ๋ออันเดียว
ยิงต้องปล่อยให้หมดพี่ ไม่งั้นเก็บของไม่ได้ เออไอ้แดนพระเอกพี่ไป เออนั่นแหละเอ้ยเอ้ยเออ
อืม
เอาเว้ยพี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกดนะอันนี้ รอมันแซงรอมันแซงรอมันแซง
ไม่ทัน
ใจกันต้องกดแล้วพี่กด เออ เอาของ โอ้โห
โอ้โห เต็มเต็มโอ้โห
โอ้ โห
เต็มเต็ม
โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าแซงวางขวดเขียว ไปเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยพี่หนึ่งอยู่หนึ่งอยู่ เอาหน่อย
อีกไกลไหมเนี่ยเอาไว้เส้นชัย
ดีเดียวพี่ดีเดียว
เส้นชัย
เออ
ไปพลาดอันสามวันเดียวอ่ะ
เออ เฮ้ย ด่านเดียวพี่
ด่านนู้นเลยอ่ะ
โอ้โห
ที่สองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่างลุ้นอ่ะเมื่อกี้
ไม่ยังเถื่อน
คือถ้ามัน
แต่ว่ามันได้เขาเรียกอะไรมันได้ที่หนึ่งเออตลอดเลย
มันได้ที่หนึ่งบ่อย โหเฮ้ยเดี๋ยวตัวเราพี่เซ็กซี่ไหมอะ
แน่นอนแน่นอนดูให้มีบายบายส่งจูบ
อันน่ะ โอ้โห ไอ้นี่ทำโชว์เลย
เนียนเนียน นี่
เฮ้ยหนุกดีหนุกดีคือได้ feel แบบโชกุบุเหมือนกันนะพี่แต่คือมันแบบของสนุกกว่า
เออใช่
ผมว่านะ
ของมัน random อ่ะ
ของมัน มันหนุกกว่าเยอะเลยพวกของพวกอะไรพวกเนี้ย
แม่งมันต้องไปหาโหลดเล่นกัน
เออใช่พี่
ใช้ได้เลยเออเกม racing พวกนี้แม่งสนุก
อันนี้ชื่อเกมอะไร
Crash Team Racing
อ๋อ Crash Team Racing มันก็คือเหมือนเอา
เออ
Crash ผจญภัยมาทำในรูปแบบขับรถอะไรพวกเนี้ยแหละ
ใช่ Racing ใช่ ใช่
ลองดูลองดูมันดี
ลองดูใช้ได้
อืมแต่อดที่หนึ่งนะ
แต้มเดียวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลัง
มาแก้มือ
มาแก้มือ
ได้พี่โอเคครับ
ครับไปละ